สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลแถลงข่าวแผนการจัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารภายใต้แนวคิดให้เพื่อสร้างแห่งแรกในประเทศไทยหวังเป็นโรงพยาบาลวิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกของประเทศและอาเซียนศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในฐานะประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเปิดเผยว่าโรงพยาบาลดังกล่าวจะเป็นแหล่งวิจัยพัฒนานวัตกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยเพื่อลดการนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์จากต่างประเทศและจะส่งเสริมให้การแพทย์ของไทยมีการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นซึ่งสจลจะเดินหน้าดำเนินโครงการการจัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารให้เป็นโรงพยาบาลของคนไทยทุกคนโดยคาดว่าจะสามารถรองรับผู้มาใช้บริการประมาณ หกสิบ เตียงและคาดว่าหากเป็นไปตามแผนจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลา สอง ปี
วันที่ สิบสาม ธันวานะครับเป็นวันประวัติศาสตร์เราจะเจาะเข็มเสาเอกรวมทั้งวางศิลาฤกษ์ด้วย นะครับซึ่งโรงพยาบาลนี้จะอยู่บนพื้นที่ริมมอเตอร์เวย์เลยทุกท่านที่นะครับไปพัทยาก็จะผ่านโรงพยาบาลนี้จะรองรับคนไทยนะครับ คนไทยที่อยู่ที่ อี ซี นะครับไม่จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพมาที่นี่ได้ นะครับหรือคนไทยทุกที่ในกรณีนะครับของการเจ็บไข้ได้ป่วยสำคัญสำคัญที่นี่พร้อมที่จะดูแลด้วยเพราะวันนี้ท่านคณบดีแพทย์ศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์ศรีเกียรติขจรนะครับท่านอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับซึ่งท่านเป็นผู้นำในเรื่องของวิจัยทางการแพทย์ของประเทศไทยด้วยตรงนี้แหละครับเราคิดว่าโรงพยาบาลขนาดเพียงหกสิบเตียงนะครับหกสิบเตียงเท่านั้น นะครับ ภายในสองปี เรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำโครงการนี้ได้สำเร็จนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชนช่วย เสร็จตามแผนแน่นอนครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์ศรีเกียรติขจรคณบดีคณะแพทยศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังระบุว่าโรงพยาบาลดังกล่าวจะเน้นไปที่นวัตกรรมทางการแพทย์ให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัลเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมประสิทธิภาพสูงจากที่บ้านได้อย่างทัดเทียมโดยไม่เสี่ยงหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพลดการสูญเสียเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ป่วยและครอบครัวอันนำไปสู่การลดความแออัดของผู้คนบริเวณโรงพยาบาลได้
โรงพยาบาลนี้อย่างที่ท่านอธิการบดีได้ได้กล่าวครับ เราหวังที่จะสร้างเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในในขณะที่การก่อสร้างด้านด้านกายภาพกำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีในในหลายเรื่องนะครับ อย่างที่อย่างเช่น เอ ไอ ที่ได้กล่าวถึงนะครับ ตอนนี้เรามี เอ ไอ ซึ่งช่วยในการอ่านภาพเอ็กซเรย์ปอดนะครับ มี เอ ไอ ที่ช่วยในการวิเคราะห์นับจำนวน ตัวเชื้อมาลาเรียในเม็ดเลือดเป็นต้นนะครับเราหวังว่า ในอนาคตเราสามารถใช้ เอ ไอ เหล่านั้นเมื่อมาในการดูแลรักษานะครับการแพทย์ในอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากการที่มาโรงพยาบาลนะครับโควิดซึ่งเกิดขึ้นที่ทำให้คนจำนวนมากไม่ไม่อยากมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องของการการติดเชื้อโรคได้นะครับงั้นการแพทย์ในอนาคตเนี่ยจะย้ายไปเป็นการแพทย์ที่อยู่ที่บ้านนะครับ เรามีความคิดว่าเราจะทำสำหรับคนไข้ของเราเนี่ยอาจจะมีเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะครับเป็นเครื่องมือเล็กๆซึ่งสามารถใช้ในการตรวจของตนเองได้ที่บ้านนะครับที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้นี่เราพัฒนาหูฟังนะครับอย่างที่คุณหมอใช้นะครับแต่ว่าไม่มีสายนะครับแล้วก็รับข้อมูลเนี่ยเป็นดิจิทัลนะครับแล้วเราก็จะมี เอ ไอ ในการอ่านตัว digital Data เหล่านั้นนะครับส่งจากที่บ้านมาที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับมี ระบบในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาโรงพยาบาลในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้เวลามาหาหมอเนี่ยก็จริงๆเราเห็นว่าใช้เวลาน้อยมากครับที่อยู่กับแพทย์นะครับแต่ถ้าคนไข้เก็บข้อมูลแบบนั้นได้เนี่ยเรามีระบบการจัดการข้อมูลที่ดีเนี่ยเราจะสามารถดูแลคนไข้ได้ด้วยความถูกต้องมากขึ้นนะครับลดความเสี่ยงนะครับแล้วรวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นของของผู้ป่วยและของญาติครับ
สำหรับการจัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารประชาชนหน่วยงานและผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมให้เพื่อสร้างเพื่อสมทบทุนงบผ่านมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ให้เพื่อสร้าง ดอท คอม หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ แปด สอง หก สี่ ศูนย์ หรือที่ ไลน์ แอด แอท เค เอ็ม ไอ ที แอล Hospital